เราอธิษฐานเรื่องของเป้าหมายสำหรับปีนี้นะคะซึ่งเป็นเป้าหมายฝ่ายวิญญาณล้วนๆเลยนะคะเป้าหมายสำหรับปีนี้ก็คือว่าประการที่1ค่ะพระเจ้าต้องมาก่อนประการที่1นะคะพระเจ้าต้องมาก่อนและเมื่อเราให้พระเจ้ามาก่อนพระเจ้าเป็นเอกเป็นใหญ่อะไรใดๆที่เรายังขาดแคลนขัดสนพระเจ้าจะจัดเตรียมให้จากคลังทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์นะคะ ในชีวิตของเราในครอบครัวของเราในหน้าที่การงานในคริสตจักรของพระองค์พระเจ้าต้องเป็นเอกเป็นใหญ่พระเจ้าต้องมาก่อนสิ่งอื่นใดประการที่2ค่ะเป้าหมายปีนี้ก็คือว่าเราจะอ่านพระคัมภีร์ให้มากขึ้นนะคะเราจะอ่านพระคัมภีร์ให้มากขึ้นสะสมพระคัมภีร์เอาไว้ให้มากความบาปของเราจะน้อยลงนะคะปีนี้จะเป็นปีที่เราสะสมพระวจนะให้มากขึ้นอ่านทุกวันนะคะสะสมมันไว้ทุกวันนะคะแล้วก็ในประการที่3นะคะเป้าหมายฝ่ายวิญญาณของเราก็คือว่าเราจะอธิษฐานให้มากขึ้นนะคะเราจะอธิษฐานให้มากขึ้นขอให้เรามีเวลาที่จะสนทนาปราศัยกับพระเจ้าอย่างดื่มด่ำอย่างลึกซึ้งนะคะเราจะลึกไปกับพระเจ้าในการอธิษฐานเราจะกว้างไปกับพี่น้องในการที่เราจะอธิษฐานเผื่อสิ่งต่างๆนะคะขอให้ปีนี้เราจะเป็นนักอธิษฐานแบบไม่อ่อนระอาใจแล้วก็ได้รับคำตอบที่มาจากพระเจ้านะคะแล้วก็ประการสุดท้ายนะคะเราอธิษฐานขอให้เราเป็นคนที่จะวางใจในพระเจ้าของเราตลอดไปไม่ว่าจะมีสถานการณ์อะไรขอให้เราเลือกวางใจแล้วก็ไว้ใจในพระเจ้าของเราขอให้ สี่สิ่งนี้นะคะจะสำเร็จในชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราถ้าฝ่ายวิญญาณของเราเข้มแข็งเติบโตมั่นคงในทางของพระเจ้าในเรื่องอื่นๆที่เป็นวัตถุหรือว่าเป็นพระพรด้านอื่นๆพระเจ้าจะเพิ่มเติมพระเจ้าจะเพิ่มพูนให้อย่างแน่นอนนะคะร่วมเป็นกำลังใจให้กับคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆจากคริสตจักรร่วมนิมิตกรุงเทพนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ